มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดย น้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม น้ำพริกเผาไทยแท้ ตราอร่อยดี อร่อยถึงรสไทยแท้ อร่อยทุกเมนูท้าให้คุณลอง ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า สี่สิบห้า ปี
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในช่วงก๊วนชวนหิว
ก๊วนชวนหิว
ครับผมเราอยู่ที่ร้านไหนดีครับพี่บอล
อยู่ที่ร้านส้มตำดอกคูณครับผม
โอ้โหร้านนี้ไม่ธรรมดา
บรรยากาศ
เด็ดนะ
สุดยอดน่านั่งมาก
เรื่องอาหารนี่รับประกันโดยเฮียซงครับแนะนำมามีเมนูหลายๆอย่างต้องสั่งนะอย่าเสียเวลาเลยพี่บอล
เริ่มนะครับเป็นผัดวุ้นเส้นกระเทียมโทนจานต่อไปเป็นลาบเหนือครับเป็นลาบหมูส้มตำปูม้าครับเขาใช้ปูม้าสดๆเลยนะฮะ
อืม ปูตัวใหญ่นะครับ
มาเป็นตัวตัวเลยครับเดี๋ยว
อื มแกงคั่วเห็ดเผาะเจ้าของร้านก็การันตีมาครับว่าเครื่องแกงนี้ไม่ผิดหวังแล้วก็มานี่เลยครับไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับและที่สำคัญอยู่ข้างหน้าผมนี่ปลากระพงทอดน้ำปลาเดี๋ยวเราต้องลองชิมกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เห็นแล้วแทบจะทนไม่ไหวนะฮะ
ใช่
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
วุ้นเส้นกระเทียมโทน
อืม
สุดยอด
อืมนี่
หอมมากรสชาติออกเป็นเครื่องเครื่องทางเหนือครับเป็นเครื่องแกงทางเหนือ
อ๋อ อืม
สุดยอด
นี่ปูดู
นี่ปูเป็นๆเลยครับ
ดูปูเขาโอ้โห สุดยอดอ่ะคุณผู้ชมครับ สุดยอด
เป็นคนอีสานเขาต้องบอกว่ามันนัวเนาะ
มันนัว
ทุกอย่างมาครับเปรี้ยวหวานเผ็ดครบรส
อืม โอ้โห
กรอบแต่นุ่มครับสุดยอดมากๆเลย
อร่อยมาก อืม อืม อ่ะอืม
เป็นไงครับนิ่มไหม
อืม นิ่ม
นี่ราดน้ำปลาหน่อยนึง
นี่นะครับ
ชิมดูครับต้องชิมดู
อืม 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 อืมโอ้ย อืม อืมอร่อย
เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
โอ้
อืม
ของผมของผม
คุณ
ผมเอาเนื้อปลาให้พี่บอลดีกว่า โอ้โห
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
เราฉลองกันหน่อยพี่บอล
เราก็ ยึดรายการได้สักทีนะ
เรียบร้อยอืม
แต่น่าเสียดายจริงๆเลย
สดชื่นอืมเวลาหมดแล้ว
ยึดมาได้ก็เวลาหมดซะละ
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราก่อนนะครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Eco Sport น้ำดื่มสยาม
น้ำพริกเผาไทยแท้ตาอร่อยดีขิงผงสำเร็จรูปตาบ้านสมุนไพรและชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรครับที่ขาดไม่ได้ครับภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทสิบสองภัตตาคารของ
ของใครของเฮียซง
ของเฮียซงเล่งหง
ของเฮียซงเขาครับ
ใช่แต่ว่าวันนี้ต้องขอโทษเฮียซงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ผมเคลียร์ให้เสียใจด้วยนะ
วันนี้พวกผม ก็น่าเสียดายมากเวลาหมดแล้วพบกับพวกเราครับก๊วนชวนเที่ยวได้ใหม่เสาร์หน้าเรายังพาไปที่เดิมครับพวกผมสองคนวันนี้ไปก่อน
ใช่ เสาร์หน้าครับ ตอน สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
บ๊ายบาย
ก๊วนชวนเที่ยว